สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามา กินแหนมเนืองนะครับที่ร้าน วีที แหนมเนือง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ สะพานนวรัฐนะครับฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปิงนะครับ ก็ อยู่ติดแม่น้ำปิงเลยครับ ร้านที่นี่ก็เป็นที่นิยมของ คนทั่วไปเลยนะครับมา มี ลักษณะร้านก็เป็น2ชั้นนะครับส่วนมากที่มากินก็จะมาชั้นบนนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นห้องแบบโถง เปิดแอร์ก็อากาศก็เย็นสบายนะครับและมีพัดลมช่วยแล้วก็แสงสว่างก็ พอดีพอดีนะครับ ถ้าได้ที่นั่งริมหน้าต่างก็จะดีนะครับก็จะมองเห็นวิวแม่น้ำปิงครับ <laughs> แต่วันนี้มา ไม่ได้นะครับก็เลยนั่งตรงกลางๆก็ ส่วน รสชาติอาหารก็ อร่อยเลยนะครับเพราะว่าเขามีต้นตำรับมาจากเจ้าอุดรนะครับอุดรธานีนะครับซึ่งแถบนั้นก็เป็น คนเวียดนามเยอะเนาะครับเป็น แหล่งชุมชนคนเวียดนามเยอะแถบอุดรนครพนมสกลนครอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็มา เปิดสาขาที่เชียงใหม่ก็หลายสาขาเหมือนกันครับแต่ที่นี่คนเยอะครับ คงเพราะว่า มันอยู่ในเมืองด้วยมั้ง เนี่ยครับ ก็สำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ ก็มีผักเยอะ <laughs> มีผักเยอะครับกินผักเต็มที่เลย ราคาก็ไม่แพงครับราคาไม่แพงจริงถ้าเป็นบางที่ก็จะมันก็จะแพงกว่านี้ครับ ก็จากที่กินหลายที่ก็สรุปแล้วที่นี่ก็จะมากินประจำครับ จะมากินประจำ ก็เขาก็จะจัดร้านอะไรก็ สวยงามสวยงามนะครับก็ได้บรรยากาศ ของทางเวียดนามเขานะครับเนี่ยครับก็เป็นชุดประจำชาติส่วนมากจะเป็นสุภาพสตรีเนาะเนี่ยครับ เป็นภาพวาดแล้วก็เป็น ตุ๊กตาเซรามิกนะครับ <laughs> ได้บรรยากาศห้องน้ำก็สะอาดสะอาดสะอ้านครับสะอาดสะอ้านมากครับมีสบู่มี ทุกอย่าง ล้างมือครับ พอเวลากินต้องใช้มือเนาะเขาก็มีบริการอย่างดีเลย ครับ เนี่ย อันนี้ก็ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมาข้างล่างครับข้างล่างเขาก็จะมีเขาเตรียมพร้อมอาหารก็มาไวครับอาหารมาไวมากครับแป๊บเดียวมาเลยเพราะว่าเขาเตรียมพร้อมหมดเลยมีหม้ออบอะไร ลูกค้าโต๊ะไหนมีออเดอร์เขามี สั่งมาให้เลยครับ อันนี้ก็มีของ ขายแพ็คกลับบ้านด้วยนะครับพวกวัตถุดิบ ครับ เนี่ยครับ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ